hacker หรือคนไทยอย่างเราๆเนี่ยเรียกว่าโปรคือโปรแกรมช่วยเล่นในเกมต่างๆ ที่ทำให้ได้เปรียบคนอื่น และเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าตลาดการซื้อขายโปรแกรมโกงเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมาก และเขาว่ากันว่าธุรกิจซื้อขายโปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยมีมูลค่าเกือบเกือบหมื่นล้านนะฮะ และเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone.
ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZzMan ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทั้งหลายครับ ทุกท่านคงจะประสบปัญหาสิ่งที่เรียกว่า hacker หรือเหล่าขยะที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นในเกมต่างๆ ใช่หรือไม่ฮะ และเหล่าคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นก็ได้เปรียบคนอื่นอย่างมาก ใช่ครับ ผมก็ประสบปัญหานั้นอยู่ และการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะใช้โปรแกรมช่วยเล่นได้เกิดจากอะไรบ้าง และผมก็วิเคราะห์จากสมองอันน้อยนิดที่มีอยู่ครับ หลักๆ แล้วเนี่ยผมก็มีอยู่ สี่ ปัจจัยนะครับ หลักๆ นี่คือตัวผู้กระทำโอกาส เกม และเงินครับ เราไปที่ตัวผู้กระทำหรือไอ้คนใช้โปรนี่แหละฮะ การที่จะมีโปรมาวิ่งเล่นในเกมเกมหนึ่งได้เนี่ยต้องเกิดจากผู้กระทำก่อนฮะที่มีจิตสำนึกที่ต่ำและอย่างที่สองก็คือโอกาส โอกาสนี่หมายถึงอาอาจจะเห็นเพื่อนเล่นโปรเพื่อนชวนเล่นโปรหรือแม้แต่กระทั่งโดนโปรยิงตาย นั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ผู้เล่นคนนั้นจะหันมาจับโปรบ้าง และอย่างที่สาม เกม เกมก็ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากนะครับ อยู่ที่เกมด้วยแหละ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นคนเล่นโปรในเกม เอฟ พี เอส มากกว่าเกม โมบา ถูกปะครับ ก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่ามีคนใช้โปรแกรมช่วยเล่นในเกม ซี เอส โก มากกว่า League of Legends หรือ Dota ซะอีก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า League of Legends และเกม Dota ไม่มีโปรนะครับ เพียงแต่เกม โมบ้า มันมีน้อยกว่า เอฟ พี เอส ก็เท่านั้นเอง และด้วยหลายปัจจัยด้วยแหละครับ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในสมัยบุกเบิกวงการ Esport ในประเทศไทย ในยุคนั้นเนี่ยเกมยิงที่ดังๆเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น เอส เอฟ เอส เอฟ สอง พี บี ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมพวกนี้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คงจะรู้ดีนะครับว่า เอส เอฟ เนี่ยระเบิดแม่งมาเป็นห่าฝนเลย สไนรัว พี บี ก็ไม่ต่างกันนะครับ เอา อาร์ พี จี มาเล่นในด่านปืนกล และด้วยตัวโปรแกรมช่วยเล่นนี้เองนะครับ จึงทำให้เกมเนี่ยลดความนิยมลงอย่างมากเลยนะฮะจนมาถึงยุคปัจจุบันที่เป็นยุคทองของเกม Battle Royale พับ จี พับ จี Mobile Free Fire Fortnite ก็ยังคงมีโปรขายอยู่เกลื่อนตลาด ขณะที่โลกหมุนไปไกลจนถึงปี สองพันยี่สิบ แล้ว เทคโนโลยีก็มาไกลมาก ก็ยังกันโปรไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฮะ นั่นแสดงว่าคนที่ทำโปรแกรมช่วยเล่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวอยู่เสมอ และวิวัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะประเทศจีนนะฮะ ที่ Tencent เนี่ยออกมาบอกแล้วนะครับว่าโปรแกรมโกงในประเทศจีนเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมาก ซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ใช้โกงเกม ตอนนี้มันได้กลายเป็นธุรกิจไปแล้วครับ เป็นธุรกิจที่มีมูลค่าในปัจจุบันเนี่ยมากกว่า สองพัน ล้านหยวน หรือประมาณ ส องร้อยเก้าสิบสาม ล้านเหรียญ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็เกือบเกือบหมื่นล้านนะครับ ซึ่งเขาว่ากันว่าในประเทศจีน เป็นตลาดโปรแกรมโกงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตามข้อมูลของ Tencent เองนะครับ และโปรแกรมโกงเนี่ยมันก็มีอยู่หลายรูปแบบใช่ไหมครับ เพื่อให้ได้เปรียบคนอื่น ล็อกหัว wallhack วิ่งไว บินได้ และแตกต่างกันไปในแต่ละเกมครับ และ Tencent เนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่าตลาดโปรแกรมโกงในจีน มีคนใช้เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ และเติบโตอย่างมากไม่หยุดยั้ง ถึงแม้ว่า Tencent เนี่ยจะจัดการพวกนี้อย่างหนักนะครับ ฟ้องร้องดำเนินคดี แต่ก็ยังไม่หมดไปฮะ เพราะธุรกิจเหล่านี้มันแข็งแกร่งมาก เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ขนาด Tencent เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทเกมที่ใหญ่มากๆของโลก ใหญ่ที่สุดในจีนนะครับ ยังไม่สามารถจัดการโปรพวกนี้ได้เลย โอเค เรามาพูดถึงโปรแกรมโกงในประเทศไทยกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้มีคนวงในบอกผมมาอีกทีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลจริงไหมนะฮะ แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้สมองคิดวิเคราะห์แยกแยะดูนะครับ คือเขาบอกผมมาว่าเขาเนี่ยทำงานเป็นแอดมินขายโปรในกลุ่มโปร พับจี Mobile นี่แหละครับ เขาบอกว่าโปรเนี้ยระบบไม่สามารถตรวจจับได้ และโปรนี้ยังเป็นซอฟต์แวร์ของต่างชาติที่แฮ็กมาแล้วแทบทุกเกม บางคนอาจจะถามนะครับว่าถ้าใช้โปรขนาดนี้เนี่ยแสดงว่า kill death ในเกมต้องพุ่งแน่ๆเลย ซึ่งคนใช้โปรส่วนใหญ่นะครับเขาจะ save ตัวเองไม่ให้ kill death เนี่ยพุ่งเกิน สี่ถึงหก และเขายังบอกอีกนะครับว่าโปรเนี้ยอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้า พับจี Mobile อัพมันก็จะอัปเดตตามทันที และได้ข่าวว่า hacker พวกนี้เนี่ยมีลูกค้าอยู่ทั่วโลก รวมไปถึงประเทศไทย และมีคนไทยบางกลุ่มนะครับซื้อโปรแกรมโกงจากต่างชาติมา และนำมาขายต่อ หรือเปิดให้เช่ากันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะฮะ และโปรแกรมโกงส่วนใหญ่ก็เอามาจากต่างชาติทั้งนั้นแหละครับ และเขาว่ากันว่าเช่าโปร พับจี Mobile เนี่ยเช่าเดือนละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ซึ่งไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงสำหรับพวกเกรียนที่จะใช้โปรนะฮะ จึงไม่แปลกครับที่มีบางคนเนี่ยเล่น พับจี Mobile สิบ ตา เจอ ห้า ตา เล่น สิบ ตา เจอ แปด ตา ก็เรียกได้ว่ามูลค่าสูงมากๆนะครับ และแน่นอนนะครับว่าถ้าใครที่ติดตามผมเนี่ยจะรู้ว่าผมเนี่ยช่วงนี้หมกมุ่นกับเกม Valorant มากๆครับ และก็ไม่พ้นครับที่จะเจอขยะวงการเกมอย่างพวกเล่นโปร เล่นโปรโชว์อะไรพวกนี้ฮะ แล้วมาดู รีแอคชั่นของผมหน่อยดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู react โปรกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าขยะสังคมแบบเนี้ยมันมีอยู่ได้ยังไงวิ่ไปฮะ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
หวัดดี
อยู่กับผม เอ็น ทู Guardian นะครับ วันนี้เรากลับมาในเกม
อู้เอ็นถูกาด้วย
Valorant กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ
อือหือ
ก็
อืมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมีทักทายด้วย
วันนี้นะก็กลับมารีวิวโปรเหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับ ก็เป็นโปรตัวนี้นะครับอ่าว่าทุกคนสงสัยไหมว่าผมหายไปนานนะกับเกม Valorant นะก็
เป็นโปรโตนี้นะ ยังไม่มีใครถาม
ผมโดนแบนเครื่องนะจาก Valorant นะก็เลยไม่ค่อย
โอ้โห โดนแบนเครื่องสะใจ
ได้เล่นเลยนะครับ อ่านะครับดีจริงนะดีจริงนะครับอ่านะครับก็ฟังก์ชันก็จะเป็นประมาณตามนี้นะครับก็จะมี
โอ้โหขายตรงว่ะ ราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าดีจริง
aimbot อะไรต่างๆเหมือนเดิมนะ aimbot มองทะลุนะครับ
อืม
แล้วก็ลดดีดมาเสริมด้วยนะครับนี่นะครับก็สามารถตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะครับ
อืมมีรถ recoil ด้วยว่ะ
ตามผมนะครับ ก็ปรับได้เลยนะครับ
โอเค
อ่า อันนี้ก็จะเป็น fast key
เมื่อกี้เองพูดว่าจังใดนะ ทุกคนได้ยินเหมือนผมได้ปะ เอาใหม่เอาใหม่
จะปรับเป็น V นะนะครับ ก็ปรับได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น Fast Key
Fast key F I R E อ่านว่า fast key เหรอวะ F I R E อ่านว่า fast เหรอวะมันอ่านมันแปลว่าไฟไม่เหรอไฟ fire ไม่ได้แล้ว แปลภาษา เนี่ย มันแปลว่าไฟไม่เหรอ fast อะไรของแกวะ บักขำ <laughs> fast key วะมา
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันคืออะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสินะครับ ก็อันนี้เราก็จะเป็นโปร อี เอส พี หรือโปรมองนั่นเองนะครับ ก็จะมีให้ปรับเยอะมากเลยนะเช่น
อืมมีโปรมองวะ
อ่านะครับอิมลักของขอเปิดไว้แล้วกันนะครับ
อ่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดกัน
อ่ะ อ่ะโปรแตกปะเนี่ยไม่มีการเปิดอิมล็อกด้วยว่ะ แต่มันกดไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย มันไม่ขึ้นให้ใช่ปะ
อ่านะครับอิมลักของขอเปิดไว้แล้วกันนะครับ
น่ะ มันกดไปสองทีแล้วมันมันกดไปสองทีแล้วมันกดไม่ขึ้นอ่ะ ใช่ไหม มันก็ แต่แถไปบอกว่าไม่ต้องเปิดก็ได้เสียเวลา อุ้ย Spectre ด้วยว่ะ ผีเข้ามายิงไปหนึ่งครับทางด้านของ เอ็น ทู Guardian ผีเข้ามาจังหวะนี้ โป๊ผีเข้ามาเรียบร้อยครับโอ้โหเขาใช้โปรดีได้แม่นยำจริงๆครับ มาครับจังหวะนี้ขึ้นมาสายช็อตมียิง B main เข้าไปครับเรียบร้อยครับ เอ็น ทู Guardian โอ้ยสุดยอดจริงไอ้ขยะมาครับ ขยะเก็บไปหนึ่งฮะเก็บ เอ ดี บี ไปฮะผีเข้ามาเรียบร้อยฮะ โอ้โหเขาทำได้ไงครับเนี่ยทุกคน Spectre ของเขาโหดจัด ไอ้ควาย มันตายใช่ไหม ผีเข้ามาปั๊บ อันเน่มันก็เห็นว่า วายไอ้ควายตาย วู้ สะใจยังเว้ย เดี๋ยวดูไปอีกหน่อยดีกว่า ผีก็มาเลือดน้อย โอ้ยลุงหนวด มันไม่มีฝีมือเลยอ่ะเป้ามันเล็งต่ำมากอ่ะมันกระจอกจัดอ่ะ อุ้ยเกือบตายมึงอ่ะเหลือสิบห้า ก็อย่างจริงทุกคนแม่งเอ้ยพูดแล้วหัวร้อนว่ะ เออ มันใช้ Spectre เลยทุกคน เออ เรียบร้อย โอ้โห แม่งเล่นอยู่ A short อย่างเดียวเลยวะ อุ้ยดักว่ะ ดักลึกด้วย มันคงจะแบบ ผมว่ามันต้องมีตายบ้างอะแต่ว่ามันคงไม่อัดมา มันคงจะตัดทิ้งอะตอนตายอะ แต่ว่าเมื่อกี้มันโชว์เราเห็นแล้วว่าแม่งก็ตาย แม่งโง่ สังเกตสกอร์ข้างบนมันยังไม่ห่างเลยนะ ไม่ห่างกับผู้เล่นธรรมดาเท่าไหร่ มาใช้เป็น Phantom แล้วว่ะ เอาว่ะ ก็พอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ผมคิดว่าการที่คนคนหนึ่งจะมาใช้โปรได้เนี่ย มันต้องมีจิตสำนึกที่ต่ำมาก แล้วมาจาก สภาพแวดล้อมของเขาแหละครับ เขาอาจจะเกิดมาจาก นั่นแหละฮะ ไม่พูดมากดีกว่าฮะ ก็อย่าไปทำตามแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันทำให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยนะครับ การที่คนคนหนึ่งมาใช้โปรในเกมเกมหนึ่งเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำให้สภาพเกมเสียแล้วเกมมันพังไปได้ฮะ ดูอย่าง พี บี ในยุคปัจจุบันนี่ครับ ยังกู่ไม่กลับเลยนะ แต่ก่อน พี บี เป็นเกมที่ฮิตมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ เอาละฮะ พอแค่นี้ดีกว่าครับ ไว้เจอในคลิปหน้าครับผม บาย และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ smilepay เป็นเว็บขายบัตรเติมเกม ไอ ดี เกม item code และการเติมเงินก็มีถึง สาม ช่องทาง บัตร True Money True Wallet และธนาคาร สมัครง่ายๆแค่ใช้ Facebook และวันนี้ผมจะมาสุ่ม Lucky Spin นะฮะ สุ่มไปอีก ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้กลับเอาบัตร True เก้าสิบฮะ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันนะฮะ